นะครับ เอ้ามาถึงเพลงแรกในชีวิตของหนุ่มญี่ปุ่นเขานะครับหลังจากที่เขาเรียกว่าต้องใช้วันเวลาเยอะทีเดียวกว่าจะมา
ครับผม เยอะมาก
มีเพลงบาปเพลงนี้ได้
ครับ
ได้ข่าวว่าก่อนที่จะมีเพลงนี้เนี่ย ไปทำงานอยู่ที่
สิงคโปร์
สิงคโปร์กับมาเล
มาเลเซียครับใช่ครับ
อ๋อไปเล่นในผับของคนไทยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเป็นเป็นดิสโก้ไทยใน
อืม
ในในสิงคโปร์ในมาเลเซียครับ
ก็เพื่อให้แรงงานที่ไปทำงานที่นั่นเขาเขาชมกัน
ใช่ใช่ใช่ไม่ครับจริงๆก็เป็นคนสิงคโปร์คนมาเลเซียครับใช่ครับ
เฮ้ยเหรอ แล้วเขาฟังเราเรื่องเหรอ
พี่รู้ไหมว่าเนี่ยเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนที่แล้วผมเพิ่งไปกับน้องใบเตยมานะที่สิงคโปร์
มันแน่นอก
ใช่
โอ้โหสิงคโปร์เต้นกันยับเลยดิ
คนที่คน คนสิงคโปร์ชอบเพลงไทยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาชอบคนไทย
อืมอืมอืม
เขาอยากพูดภาษาไทยเป็น
อืม
เพราะว่าผู้หญิงผู้ชายสิงคโปร์เนี่ยเขา ผมจะพูดไงผู้หญิงก็เก่งผู้ชายก็เก่ง
อืม อ๋อ
เขาก็เลยแบบ
คือต่างคนต่างไม่ชอบ
ไม่ชอบกันเพราะไอ้นี่ก็มึงก็เก่งกูก็เก่งอะไรเงี้ย
เออไม่ชอบกัน อืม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 
พูดหยาบไหม <laughs> แล้วคราวนี้เขาก็เลยอยากได้คนอ่าคนไทยไปเป็นแฟน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่า
เขาเลยชอบอยากหัดพูดเพลงไทย
อ๋ออย่าคือชอบก็เลยฟังเพลงไทย
ฟังเพลงไทย
พูดเพลงภาษาไทยเออ
ใช่ครับน้องใบเตยนี่ดังมาก
อืม
น้องใบเตยน้องกระแตศิลปินอาสยามของเราดังเยอะหลายๆคนที่สิงคโปร์ครับ
อืม อืมนะ
เยอะมาก
และหนุ่มญี่ปุ่นก็ดังพอสมควรที่นั่นเหมือนกัน มีคนไปดงไปดูเหมือนกัน
ก็ผมผม
อย่างนั้น
ก็ส่วนใหญ่เพื่อนๆผมเนี่ยที่เป็นนักร้องอาชีพก็จะอยู่สิงคโปร์เยอะ
อืม เออนะครับ
ผมก็เลยเอาเพลงไปฝากเพื่อนร้อง
<laughs> และ
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าเลี้ยงปากท้อง
ครับ
ญี่ปุ่นก็คือการทำมาหากิน
ครับ
เล่นดนตรีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแต่วันหนึ่งก็ต้องหยุด
ใช่ ต้องหยุดครับ
หยุดเพื่ออะไรเพื่อจะมาทำเพลงใช่ไหมอืม
ใช่ครับ เพื่อเพื่อตามหาฝันของเราครับ
เออนะครับ
ที่เราตั้งใจอยากจะอยากจะเป็นอยากจะทำได้เหมือนพี่
อืมก็คือพี่บ่าววีชวน
หลายๆคน พี่บอกใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
นะครับชวนมาทำแต่ว่ากว่าจะมีเพลงบาปเนี่ยต้องใช้เวลากี่ปี
สามปีกว่าครับป๋า
ขอประทานโทษถ้าฟังเพลงเดียวเนี่ยนะ
สามปีกว่าครับ
ต้องรอถึงสามปีด้วยกันสามปีกว่าๆเลยทีเดียวอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ ปีแรกเนี่ยตอนปีสองพันสิบ สองพันสิบเนี่ยผมทำผมทำ
อืม
demo แล้วก็ยื่นให้บริษัท
อืม
ไม่ผ่าน
ต๋อม เงียบหายไป
จุ๋ม <laughs> เงียบ
ตุ๋ม
อ่าแล้วก็มีพอมาปีสองปีที่น้ำท่วมครับ
อืม
ปีสองพันสิบเอ็ดหรือสองพันสิบสอง
อืมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่อ่ะ
อ่า
เออ
ห้าสี่ใช่ป่ะ
อืม
เจ๊ไก่มีดี
อะไรนะ
เจ๊ไก่มีดี
เจ๊ไก่มีดีเรคคอร์ดเหรอ
มีดีเรคคอร์ด
อือ
โทรมาบอกว่า เอ่อ อาทิตย์เนี้ยจะรู้แล้วนะว่าเพลงปุ่นจะผ่านหรือเปล่า
โอ้ว้าว รอมาปีกว่านะ
โอ้โห ตื่นเต้นครับอื้อหือได้แล้วเพลงผ่านแล้ว
จะไล่เป็นสิงลาปิงแล้ว
น้ำท่วม
<chuckles> โถ โดนกับเขาด้วย
โอ้โห
โดนกับเขาด้วย
น้ำท่วมหยุดทุกอย่าง บริษัทหยุดหมดเลย
<laughs> เฮ้ยเซ็งนะ เซ็งเลยนะ
ใช่ครับคือ เรานี่แบบ
คือ คือด่าอะไรไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นทุกคนโดนหมด
ก็ไม่เป็นไรครับตอนนั้นพอน้ำท่วมก็ไป
อืม
ก็ไปเป็นจิตอาสากับพี่บ่าววีเขาก็ยังถือว่าทำงานอยู่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็
เออ <laughs>
<laughs> ไปขับรถช่วยคนน้ำท่วมอยู่พี่
เออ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 ใช่ใช่
พี่บ่าวเขาไปช่วยคนที่นู่นเราก็ไปเออ
รถยกสูงมาช่วยกัน
นั่นแหละรถ
อืม
แกเอารถผมไปทำ
<chuckles> เอาเหรอนั่นรถญี่ปุ่นเองเหรอ
พี่บ่าว พี่บ่าวลงทุนให้พี่บ่าวไปยกยกยกสูงให้
<laughs> อ๋อ นี่นะเจ้าของรถในการช่วยเหลือนะใครที่ได้ขึ้นรถญี่ปุ่นมาแล้ว
จ้ะ
รายงานตัวมาด้วย ก็อ่ะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น
น้ำท่วม
น้ำท่วม
ก็ทิ้งไปอีกปีกว่า
อืม
จนมา จนมาเมื่อสองเดือนที่แล้วครับ
อืม
มีเบอร์โทรศัพท์ โทรเข้ามา
ปริศนา
แล้วก็ถามว่าเออ
อืม
ใช่ ญี่ปุ่นอัคระแสงเมืองไหมครับ
โอ้โห
ไหมคะไหมครับได้เสียงผู้หญิง
เออเออฮะ
บอกใช่ครับตอนนั้นผมกำลังปั่นจักรยานอยู่ <laughs> ที่บ้านไปออกกำลังกายอยู่
เออเออ อ๋อ อินเทรนด์
ใช่ใช่ครับใช่ครับ เออพอดี เพลงผ่านแล้วนะคะ ถ้าไง
อืม
จะขอโปรไฟล์ส่งรูปส่งอะไร ผมก็
ช็อกเลยสิ
ผมก็พูดอะไรไม่ออก
เออ
ป๋าผมป๋าป๋าป๋ารู้ว่าคนที่หยุดหายใจไปประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีมันงงงเออเออเหมือนกับใครเอาหมัดมาต่อยเราแรงๆแล้วเรามึน
เออเออ หูเหออื้อหมด
<laughs> หมด
อืม
ใครโทรมาแกล้ง
อืม
ก็ไม่ ก็จนเขาวางสายไปเขาพูดอยู่คนเดียว
เออ ก็ยังชาอยู่เลย
เขาเขาพูดคนเดียวนะเขาเลยวางสายไป
<laughs>
ผมก็โทรไปเออเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโทรนี่นี่นี่เบอร์ของ น้องปุ่นนะครับ
เออ
ใช่ค่ะญี่ปุ่นหรือเปล่าล่ะคะ
เออ
ใช่ครับใช่ครับเพลงผ่านแล้ว <laughs> ช่วยส่งรูปกับโปรไฟล์ให้หน่อยนะคะอะไรเงี้ย
<laughs> เออ เออ
จริงเหรอครับ จริงๆค่ะ
อืม
พอวางสายปุ๊บ เจ๊ไก่มีดีก็โทรเข้ามาบอก
เออ
ลูกลูกลูกปุ่นใช่ไหมลูกเพลงผ่านแล้วนะ
เออ เออ
มีปุ่นเมื่อกี้เขาเพิ่งโทรมาบอกมีมีปุ่นจะเรียกเจ๊ไก่ว่ามี
เออ เออ เออ
ครับมีมีเขาเขาโทรมาบอกปุ่นแล้ว จริงเหรอมีนี่มีไม่ได้โกหกปุ่นนะ
เออ
จริงเนี่ยเพลงผ่านแล้วส่งส่งส่งรูปให้
ก็คือ มันสามปีอ่ะ มันสามปี ซึ่งแรกๆก็หวังอยู่หรอกใช่ไหมพอผ่านมาถึงปีที่สามแล้วความหวังก็ค่อยๆจางไป
ครับ โอ้โหแบบ
แต่พอได้รับคำตอบแบบนี้ปุ๊บโอ้โห
มัน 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 มันอยากจะร้องไห้แบบ
อืม
น้ำตาแบบเต็มเต็มที่แต่มันไม่ร้องมันดีใจมัน
อืม อืม อืมอืม
มันตื้นตันมันทุกอย่างฮะ
ทุกอย่างมันมันมันมาหมด
มันมาหมดเลยมันมันมาแบบสิ่งที่เรา
แล้ว ได้ไปบอกพ่อไหม
คนแรกเลยที่ผมบอก
อืม
พ่ออยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น
อืม
เพราะเพราะผมผมก็เข้ามาที่บ้านเลยผมเข้ามาที่บริษัทที่ที่ออฟฟิศผมเลยบอกเพลงผ่านแล้วผมตะโกนโวยวายน้องๆนั่งนั่งในออฟฟิศกันดีใจเพลงผ่านแล้วเพลงผ่านแล้วเพลงได้โปรโมทแล้วบริษัทโทรมาบอกเรื่องเขาดีใจคุณพ่อนั่งอยู่พ่อนั่งเงียบ
อืม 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 อืม
ถือแท็บเล็ตอยู่อัน
อืม
ผมทำไมพ่อไม่ตื่นเต้น
อืม
นั่งเล่นเกมอยู่พ่อ
อืม
<laughs> เอา
<laughs>
แต่เขาฟังอยู่
เออ
เขาฟังอยู่แล้วก็เขาก็เดินเดินออกไปน้ำตาเขาไหลเขาดีใจ
อืม อื ม
เขาดีใจโอ้แบบเพลงผ่านแล้วผมบอกเพลงผ่านแล้วพ่อเพลงผ่านแล้วเพลงได้เพลงได้โปรโมทแล้ว
อืม อืมอืม
แต่คนที่โทรหาคนแรกที่ผมโทรหา
อืม
คือพี่บ่าว
อืม บอกเพราะว่าพี่บ่าวเป็นคนนำพามา
ใช่ผมโทรบอก
อืม
ผมโทรบอกหลวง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 เพลงได้โปรโมทแล้วบริษัทโปรโมทเพลงให้แล้ว
อืม
พี่บ่าวจริงจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเออ
อืม
หลวงดีใจด้วย
อืม
เออดีแล้วดีแล้วทำให้เต็มที่
อืม
เรามีโอกาสแล้วเราต้องทำเราต้องสู้
อืม
ต่อไปนี้ผมก็ต้อง ตั้งใจ
อืม
ทำให้จริงพี่
ก็สอนมา
โอ้พี่บ่าวนี่เป็นเป็นเหมือนพ่อคนที่สองเลยครับแบบทุกอย่างเลยครับเขาเขาเขาเหมือนให้ชีวิตเราเขาเหมือนให้
อืม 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 อืม
ให้ตัวอย่างเราหลายๆอย่างในการดำเนินชีวิต
อืมให้ข้อเสนอแนะให้คติดีๆเออนะครับก็ถือว่าได้
ให้เขาโอ้ดีมากเลยพี่บ่าว
ประสบความสำเร็จ
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพลงได้ถูก นำเสนอแล้วอืมและวันนี้เราจะได้ยินเพลงบาปสดๆกันพร้อม กับการเล่นสดอ่านี่คือการเล่นสดครั้งแรกว่ะ
ครั้งแรกครับ
เออออกสื่อครั้งแรก
ปุ่น เนี่ยปุ่นอ่ะคือชอบเล่นกีตาร์ทิ้งถ่ายทิ้งไว้ใน
อืม
YouTube
อืม
เล่นเพลงตรงนี้แต่ว่าไม่ค่อยได้จับ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีหน้าที่หลักๆคือขับรถให้พี่บ่าว <laughs> ไปเล่นคอนเสิร์ต
อาชีพหลัก <laughs> อ่ะ
อาชีพหลักถือกระเป๋าสบายให้พี่บ่าว
เออ
ก็เลยวันนี้มาลื้อฟื้นหน่อย
เออ
ไม่เคยเล่นเพลงตัวเองที่ไหนให้ใครฟัง
โอ้โหอ่ะวันนี้แล้วเราลองฟังดูแล้วกันนะครับ
พิเศษให้กับป๋าแล้วก็แฟนๆสบายดี
สุดยอด
เรดิโอทุกท่านเลย
เยี่ยมไปเลย
เอาแบบ สดๆกันเลยป๋า
สดๆเลยฉะนั้นวันนี้เรามาฟังพร้อมกันนะครับบาปจากฝีมือการร้องและเล่นของคนคนเดียวกันครับญี่ปุ่นเชิญครับ
จับมือกับฉัน แต่ตานั้นยังมองใครโอบเอวฉันไว้ แต่ใจคิดไปที่อื่น ฝืนฝืนยอมยอมเธอไปแต่ใจจริงๆทนไม่ไหว ยิ้มยิ้มไม่พูดอะไรแต่ภายในใจมันร้อนเป็นไฟหยุดเถิดคนดีอย่าทำอย่างนี้ได้ไหม เพราะมันบาปเกินไป ที่ทำร้ายทำลายจิตใจ ฉัน หากบาปมีจริงเธอคงจะวิ่งหนีไม่ทันที่เธอนั้นทำกับฉันทำลายจิตใจของคนรักกันมันบาป ปากบอกรักฉัน แต่มันคล้ายคำที่เธอบอกใครเสมอ ที่เธอพบเจอทุกคืน ฝืนฝืนยอมยอมเธอไปแต่ใจจริงๆทนไม่ไหว ยิ้มยิ้มไม่พูดอะไรแต่ภายในใจมันร้อนเป็นไฟหยุดเถิดคนดีอย่าทำอย่างนี้ได้ไหม เพราะมันบาปเกินไปที่ทำร้ายทำลายจิตใจฉัน หากบาปไม่จริงเธอคงจะวิ่งหนีไม่ทันที่เธอนั้นทำกับฉันทำลายจิตใจของคนรักกันมันบาป แล้วสักวันเธอจะไม่เหลือใคร สิ่งที่เธอทำเอาไว้ มันบาป หยุดเถิดคนดีอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมเพราะมันบาปเกินไปที่ทำร้ายทำลายจิตใจฉัน หากบาปไม่จริงเธอคงจะวิ่งหนีไม่ทันที่เธอนั้นทำกับฉันทำลายจิตใจของคนรักกัน หยุดเถิดคนดีอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมเพราะมันบาปเกินไปที่ทำร้ายทำลายจิตใจฉัน หากบาปไม่จริงเธอคงจะวิ่งหนีไม่ทันที่เธอนั้นทำกับฉันทำลายจิตใจของคนรักกันมันบาป
โอ้โห
มันบาป
เออมันบาป
มันบาปครับ
นี่คือเพลงแรกของญี่ปุ่น
ใช่ครับ
นะครับผู้ที่แต่งคือ
พี่เอม็อบอาร์สยาม
นั่น นี
นี่คืออีกหนึ่งไอดอลของผมเลยพี่
่
กับป๋า
<laughs> พรสันพินิจคุณ
พลสันพินิจกุล
เออพรสันพินิจคุณนะครับ
ครับผม